สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมคือ Amerald และนี่คือหนังสือ Five Nights at Freddy's Fazbear Frights เล่มที่ 2 นะครับ มากันเลย หลังจากที่เรามาอย่างนานๆ ในที่สุดก็ได้อ่านกันสักที เฟส แกล้งแกล้งแกล้ง นั่นอะไรอ่ะ ก็แค่ลมหนักใส่ริ้ว ไม่ต้องสนหรอก นายไม่รู้หรอกว่าคืออะไร ไปดูร้านพิซซ่าเก่ากันเถอะ เป็นไอเดียที่เยี่ยมเลยเก๊ก ก็ดีกว่าไปหาครอบครัวของเฮดี้นะ แล้วก็ไปเล่นบอร์ดเกมกันตอนกลางคืน มันก็จริงนะ พวกเราต้องมาที่นี่ เพราะว่าฉันมีเหตุผลที่ต้องมา ฉันรู้สึกมันได้ ทุกอย่างยังคงที่นี่อยู่ เจ๋งไปเลย เฮ้ย โคตรเจ๋งเลย ฉันคิดว่ามันควรจะพังมากกว่านี้ มันต้องทำความสะอาดครั้งใหญ่ แล้วก็ให้ผู้คนเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ฮัชชิว ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าไอ้พวกนี้อยู่ที่นี่อยู่ มันต้องเป็นรางวัลที่ดีแน่ๆเลย ไม่เคยมีใครได้รางวัลที่ดีมาก่อน เฮ้ย ไอ้นั่นอะไรอะ เฟส ฉันคิดว่าฉันเจอคู่มือ ดูเหมือนว่าเฟสสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ แล้วก็เก็บคู่ข้อมูลได้ คิดว่าทำงานอยู่หรือเปล่า เฟสดูเหมือนอายุเยอะกว่าพ่อของฉันอีก สมาร์ทโฟนอายุยังไม่เท่าเฟสเลย ทำไมต้องเรียกฉันด้วยนะ สงสัยนายต้อง คำสอนมันบอกว่ามันมีปุ่มอยู่ ฉันไม่คิดว่ามันจะถูกต้องนะ ฉันก็แค่ทำตามคำสอน ก็เหมือนฉันมาที่นี่นั่นแหละ แฮ่ ฮูมเฮ้ย เจ๋งโคตร มันจะขยับอีกรอบไหมเนี่ย แป้ง เฮ้ย ประตูนี่ ข้างในตึก ไปกันเถอะ มาเร็ว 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 <laughs> ยังคงไม่มีไฟฟ้า ยกเว้นป้าของพวกเราเหรอ มีพายุ แม่อยู่ที่ร้านหนังสือ พ่อเล่นโป๊กเกอร์อยู่ ฉันรักพายุอย่างนี้จริงๆ ใช่ไหมเก๊ก ฮ่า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 ขอให้สนุกนะครับ คุณนายปีเตอร์ ขึ้นปั่นไฟนี่เอง ลุงแด อ๋อ อยู่นี่เองไอ้หนู ปึ้ง ลุงจะถามหาเธอพอดีเลย ทำไมเธอไม่ตอบโทรศัพท์ล่ะ อ๋อ ผมขอโทษครับ คือผมไม่ได้ยิน ลมพัดขนาดนี้ ใครจะไปได้ยินนะ เข้ามาข้างในก่อนดี ลุงไปเอาเครื่องปั่นไฟมาจากไหน ลุงได้มาจากโอลิมเปียพ่อของเธอบอกว่าเธอไม่ต้องการมัน แต่ไอ้เจ้าปูฮองกี้นั่น ลุงก็เลยบอกเขาไปว่าเขาจะไปเอามาให้ครึ่งดึง ลุงดารินเป็นพี่ชายของแม่ของฉัน และพ่อก็เกลียดเขาเพราะเหตุผลอะไรบางอย่าง ฉันคิดว่าเขาเจ๋งดี เขาเป็นคนที่ร่าเริง แล้วก็เป็นนักประดิษฐ์ด้วย พ่อก็แค่คนรับเหมาก่อสร้าง เขาทำงานหนักเพราะว่าเขาจะซื้อบ้านหลังนี้ แล้วก็รถที่เขาชอบ พวกเขาบอกว่าพายุจะหนักยิ่งขึ้น แล้วก็มาเร็วมากๆ พ่อพยายามเอาของเด็กผู้ชายมาให้ฉัน เช่นรถยนต์หรือไม่ก็กีฬา แต่ว่าลุงแดเขาบอกว่าเขาอยากให้ฉันทำในสิ่งที่ฉันเป็น อ้อแล้วก็ฝนตกตอนฮอลลีวูดที่แล้วเหรอ พ่อของเธอไม่ฟังเลย เครื่องปั่นไฟน่าจะพร้อมแล้วนะ และเธอก็รู้ว่าบ้านปลอดภัย เดี๋ยวลุงจะออกไปข้างนอก อ้อ ลุงนึกข่าวมาว่าเธอเป็นพี่เลี้ยงเด็กด้วยใช่ไหม ใช่ครับ หลังจากที่ลุงเอา2 เซนแล้ว โอ้โห อันนี้แปลยากเหมือนกัน ถ้าเกิดแปลผิดขออภัยด้วยนะครับ ผมกำลังดูแลเด็กของแม็กนาลดี้อยู่ ชื่อว่าเจค เจคต้องการคนดูแลในวันเสาร์ ไม่มีทางหรอกน่าแม่ของเขาแล้วก็ฉันก็กลับไปเหมือนกัน ไม่แน่ ฉันอาจจะไปดูแลก็ได้นะ แล้วก็เอาน้ำหมาใหม่ ฉันก็คิดอย่างมากๆเลยเกี่ยวกับเอาหมาใหม่มาเนี่ย จริงเหรอครับ โอ้โหเจ๋งดีครับ ใช่แล้วเพื่อนของฉันมีหมาสายพันธุ์ชิชูแล้วก็กำลังจะคลอดลูกแล้วด้วย หมาของฉันไม่เหมือนสแน็คเกิลทูเทสเลย มอนเกิลก็ด้วย ถ้าที่ลุงจำได้ ชิชูก็โอเคนะครับ มีอยู่ตัวหนึ่งที่ตรงข้างๆประตู ผมออกไปข้างนอกปุ๊บ มันก็กัดผมทันที นิ้วแห่งความโชคดี นิ้วแห่งความโชคดีมันเป็นเรื่องล้อเล่นที่ลุงใช้มันแตะบนเล็บของฉันตอนที่ฉันอายุแค่4 ขวบ แล้วก็บอกไว้ว่านิ้วแห่งความโชคดีจะทำให้เธอและตุ๊กตาปลาหมึก หลังจากนั้นฉันก็ได้จริงๆ มันตลกเพราะว่าเขาจะพูดเสมอเมื่อเขาอยากทำในสิ่งที่เขาต้องทำ แล้วก็มันก็ได้ผลเสมอ แต่ไม่แน่ มันอาจจะไม่ใช่ความโชคดี มันอาจจะเป็นบางสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นก็ได้ ทุกๆสิ่งมันเชื่อมต่อกับศูนย์ นิ้วของลุงแดก็คือนิ้วแห่งความโชคดี ฉันก็มีพืชเหล่านี้ จากนั้นพวกเขาก็เป็นกุญแจ แต่ว่าพวกนี้มันไม่ช่วยให้ฉันผ่านคืนนี้ไปได้หรอก ฉันต้องดูว่าฉันต้องดูอะไรเกี่ยวกับเครื่องปั่นไฟนั่นบ้าง เครื่องจักรแล้วก็ผลกระทบ จากบันทึกของฉันเกี่ยวกับการทดลองนี้ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถูกต้องหรือเปล่า ไม่สิ มันต้องถูกดิ ไม่แน่อาจจะไม่ถูกก็ได้ ถ้าเกิดไม่ถูก ฉันก็ไม่ต้องตามเรื่องนี้ ที่ฉันไปที่นั่น มันไม่ใช่เหตุบังเอิญแน่นอน โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ ถ้าเกิดใครชอบตอนนี้ อย่าลืมฝากกด Like กด Share แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ